สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง NangNang พารวยนะคะ สูตรหวยดีๆนะคะ วันนี้นะคะแอดจะมาสอนสูตรพิกัดล่างนะคะของเว็บSamartนะคะ พิกัดล่างก็คือพิกัดล่างเราจะรูดสามตัวล่างนะคะ สิบเก้าประตูนะคะ สามตัวล่างนะคะ สิบเก้าประตูสามตัวล่างนะคะ เราจะใช้หลักไหนนะคะอ่าเราสูตรง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะเราจะใช้ อ่าเลขมาบวกกันนะคะ อ่าใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะแอดก็ขอฝากติดตามช่องด้วยนะคะกด แจ้งเตือนอ่าใน อี พี ต่อไปนะคะ อ่าเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปหน้านะคะ อ่าใครที่ยังไม่มีลิงก์นะคะแอดจะทิ้งลิงก์ไว้อ่าใต้คลิปนะคะ ใครที่ยังไม่สมัครนะคะไม่สมัครเว็บ อ่าแอดจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ อ่าใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะในคลิปต่อๆไปนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่า แอดจะใช้หลักไหนนะคะมา บวกกันนะคะ มาใช้พิกัดล่าง รูดสิบเก้าประตูสามตัวล่างนะคะ อ่าสูตรง่ายๆนะคะมี เป็นร้อยๆสูตรนะคะแต่ว่าเราก็ไปใช้ กับเว็บไหนก็ได้นะคะ แอดจะใช้หลักร้อยนะคะเหมือนเดิมนะคะสูตรก็ คล้ายๆกันหมดนะคะเราก็ไปดัดแปลงใช้ ดูว่าสูตรไหนเลขเข้านะคะเราก็ค่อย อ่าไป ลงทุนแทงนะคะ อ่าร้อยบวกร้อยนะคะ ก็คือ ตัวนี้นะคะบวกแปดคงที่ แอดจะเขียนไว้ให้นะคะร้อยบวกร้อย ร้อยก็คือสี่นะคะสี่บวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะได้แปด แล้วก็บวกอีกแปดคงที่นะคะได้เท่าไหร่เรามาบวกแปดคงที่นะคะก็คือตัวนี้ บวกด้วยแปดเท่ากับ สิบหกนะคะ เราจะเอาตัวท้ายนะคะไปรูดสิบเก้าประตูสามตัวล่างนะคะ เราก็จะได้หกเจ็ดแปดนะคะ ไปรูดในรอบถัดไปนะคะรอบนี้ออกหนึ่งแปดนะคะอันนี้เข้านะคะ อ่ารอบต่อไป หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นเท่าไหร่คะ ได้สิบนะคะเราจะเอาตัวท้ายนะคะศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ รอบนี้เข้านะคะ ของวันที่สิบหกอ่าของวันที่สิบเก้านะคะเดือนหนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ของเว็บSamartนะคะแอดจะเทสให้ดูสิบกว่ารอบนะคะสิบสองรอบ ว่าจะเข้ากี่รอบหลุดกี่รอบว่าสูตรนี้มันเข้าดีไหม อ่าเรามาดูกันเลยนะคะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกแปดได้สิบสองนะคะ เราจะนับเพิ่มไปนะคะ นับเพิ่มไปสองตัว เราก็จะนำไปรูด สิบเก้า ประตูล่างนะคะ สามตัวล่าง รอบต่อไป ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะคะ บวกแปดคงที่นะคะ เราจะได้แปด เก้า ศูนย์ อ่า รอบนี้เข้านะคะ อ่า เหมือนเดิม ศูนย์บวกศูนย์ ได้ศูนย์บวกแปดคงที่นะคะ ก็จะได้แปด เก้า ศูนย์นะคะ รอบนี้เข้านะคะ ถ้าใครไม่โลภนะคะ สักสามรอบนี้เราก็ได้ค่ากับข้าวแล้วนะคะ ลงทุนสักสองบาทสามบาทก็ได้นะคะ อ่า สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกแปดได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสองนะคะ สอง สาม สี่ เราจะนับเพิ่ม อ่า รอบต่อไป สามบวกสามเป็นหก หกบวกแปดได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสี่นะคะ สี่ ห้า หก อันนี้แอดไม่ได้แต่งเลขนะคะ เป็นของวันที่สิบเก้านะคะ เข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ แอดเห็นว่าสูตรมันเข้าดีก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ แล้วก็บวกแปดคงที่ได้แปด เก้า ศูนย์นะคะ รอบนี้เข้าอีกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แปด ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกแปดคงที่ได้แปด เก้า ศูนย์ รอบนี้หลุดนะคะ ไม่เข้า เราจะทบก็ได้หรือว่าไม่ทบก็ได้นะคะ เราก็หยุดดูรอบต่อไปก็ได้นะคะ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดได้เท่าไหร่คะ ได้สิบ สิบ เราจะนับเพิ่มนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะคะ เข้านะคะ หนึ่ง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสองนะคะ สาม สี่ เข้านะคะ เราจะนับเพิ่มนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกแปดได้สิบนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เราจะเอาตัวท้าย ถ้าใครไม่เข้าใจก็ดู อ่า ย้อนหลังได้เลยนะคะ ดูย้อนคลิปได้นะคะ รอบต่อไป สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดคงที่นะคะ ก็เป็นสิบหก หก เจ็ด แปด เข้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามรอบนะคะ หลุดอยู่ที่หนึ่งรอบ ถ้าเราลงทุนรอบละ อ่า หนึ่งบาท หนึ่งบาทจะเข้าเท่ากับห้าสิบเอ็ดนะคะ กำไรก็จะอยู่ที่ อ่า สามสิบเก้าบาทต่อรอบ นะคะ ถ้าใครลงทุนห้าบาทก็ ห้าบาท จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้า กำไรก็ประมาณ สองร้อย เอ่อ สองร้อยห้าบาท ต่อรอบนะคะ แล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ วันนี้แอดก็ ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะคะที่กดเข้ามาดู ก็ขอส, สวัสดีค่ะ